ฮัลโหลทุกคน วันนี้นกพาทุกคนมาเที่ยวฟาร์มนะคะ จะเป็นฟาร์มช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เดี๋ยวตามนกไปดูว่าเขามีอะไรบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นฟักทองนะคะ ฟักทองฮาโลวีนนะคะ เพราะใกล้ฮาโลวีนแล้ว ยังไงเดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ฟักทองเยอะแยะไปหมดเลย ฟักทองฮาโลวีนนะคะ ตรงนี้ลูกใหญ่มาก นี่เดี๋ยวให้ดูความใหญ่ของลูกนี้เนี่ยค่ะ ใหญ่มากๆ ยกไม่ขึ้นเลย ก้านเขาใหญ่มากเลยเนี่ย ก้านเท่าเท่าขานกเลย ถ้าเป็นฟักทองลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ พี่สตีฟบอกว่ามันเหมาะกับการเอาไปทำ เอ่อพายฟักทอง เนี่ยค่ะ ดอกไม้ที่อยู่ด้านหลังนกตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าดอกมัม ก็คือจะเป็นดอกไม้ประจำฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็คือเขาสามารถทนความหนาวเย็นระดับฤดูใบไม้ร่วงได้นะคะ สำหรับดอกไม้ทั่วไปที่มีช่วงฤดูใบไม้ผลิช่วงหน้าร้อนเนี่ย ก็จะตายไปหมดแล้ว ก็จะเหลือดอกมัมเนี่ยค่ะ ที่สามารถมีชีวิตอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงได้นะคะ และสีสันเขาก็จะเป็นสีแบบ สีประจำฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะ สีน้ำตาล สีแดง สีเหลืองเงี้ย แต่ก็มีสีม่วงด้วยนะ
เนี่ยค่ะต้นมัม อันนี้ต้นขนาด แปด นิ้วก็จะราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า นะคะ ถ้าซื้อ สาม ต้นก็ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า
เนี่ยนะคะ สถานที่บางที่ถ้าเข้ามาข้างในเนี่ย เราต้องอุ้มหมาไว้แบบเนี้ยค่ะ ถ้าถ้าเราปล่อยให้เขาเดินมันจะ มันจะไม่สุภาพ
Macoun, Macoun. Peaches grown in New York.
Asian pears
Mm-hmm.
Peach pears
New York grapes, Concord grapes.
Concord grapes.
There's the cheese.
นี่เป็นกระเทียมนะคะ
Jam
Jelly, yes, and jam.
jelly.
So jelly is clear. Jam is chunks of fruit in it.
อ่าฮะ
Peaches with habanero pepper. That's strange.
<laughs> What is habanero?
Habanero is pepper hotter than jalapeno. If you look at all the peppers,
อ๋ออ๋ออ๋อ
it's it's hot.
อันนี้เขาบอกว่าสตรอเบอรี่กับ rhubarb rhubarb คือเป็นเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ คือผสมกันระหว่างสตรอเบอรี่แล้วก็ผัก อันนี้ก็เป็นพีชกับราสเบอร์รี่พาย อันนี้ก็จะเป็นน้ำ apple cider นะคะ เป็นน้ำแอปเปิล
And gin and vodka.
ในตู้นี้จะเป็นไส้กรอกทั้งนั้นเลยโอ้ไส้กรอกเยอะแยะ น้ำผึ้งก็เยอะนะคะ ตามฟาร์มพวกนี้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ เพราะเขาเพาะเลี้ยงผึ้งเอง ขวดละ สิบจุดเก้าเก้า นะคะ นี่ก็จะเป็นพายแบบที่ยังไม่ได้อบด้วย อันนี้คือไอศครีมเค้ก เป็นไอศครีมรสอ่าฟักทองนะ
Time to start munching on these. So
อันนี้ apple cider donut นะคะ อร่อยมาก นุ่มหอม
look how big that is.
<laughs> ลูกใหญ่มาก ว้าว
This one looks
ว้าว so big.
That's a that's a pound right there.
โอ้
นี่เดี๋ยวเราจะซื้อแอปเปิลลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มากเลย มันน่าซื้อมากเลย How many?
Probably two <laughs> or three.
<laughs> Just two. Wow, so
So you're gonna make a pie with them, or you want to give them to Eva?
Eva and us.
Okay.
No red one?
Yeah, you can get whatever you want. <clears throat>
I like it. This one. This. This so big.
You want me to get more bag? Okay.
Okay.
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากอีวาเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาคอยช่วยเหลือเรา แล้วก็ช่วยดูเจ้าแม็กให้เราด้วย เราจะไปฝากเขาด้วยนะคะ
Let me see pie. Wow.
Yes, it's giant.
<laughs> Giant pie.
Just the way I remember it.
อันนี้เราได้แอปเปิลพายนะคะ สดสดร้อนๆออกจากเตาเลย เราใช้เวลารอเขาอบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ยกว่าจะได้มา ต้องอร่อยแน่เลยกลิ่นหอมมาก <laughs>